สวัสดีค่ะนักเรียน คณิตศาสตร์น่ารู้ เรื่องการอ่านแผนภูมิรูปภาพ กับคุณครูจิราพรรณ ขวัญนิมิตรนะคะ วันนี้นักเรียนจะต้องอ่านแผนภูมิรูปภาพ พร้อมไปกับคุณครูนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักแผนภูมิรูปภาพกันก่อนเลยค่ะ แผนภูมิรูปภาพคือการใช้รูปแสดงจำนวนหรือปริมาณของสิ่งต่างๆ รูปภาพที่แทนสิ่งเดียวกัน จะต้องเป็นรูปภาพที่เหมือนกันและมีขนาดเท่ากัน นักเรียนมาดูนะคะ เช่น ครูกำหนดรูปรถยนต์มา ข้อกำหนดในแถบสีส้มด้านล่างนะคะ นักเรียนดูนะ ข้อกำหนดนี้ ในแถบสีส้มนี้จะอยู่ด้านล่างเราบอกว่ากำหนดให้รูปรถยนต์1รูป แทนจำนวนรถยนต์1คัน เราเลยสรุปว่าแผนภูมินี้มีรถยนต์ทั้งหมด10คันนั่นเองค่ะ และถ้าหากว่าสิ่งของนั้นมีจำนวนมาก เราสามารถกำหนดให้รูปนั้นแทนปริมาณของจำนวนสิ่งของนั้นได้ เช่น นักเรียนดูนะคะ ครูกำหนดรูปมาให้แผนภูมิรูปภาพ แต่ข้อกำหนดจะอยู่ด้านล่าง นักเรียนดูนะคะ ครูเปลี่ยนข้อกำหนดว่ากำหนดให้รูปรถยนต์1รูป แทนจำนวนรถยนต์10คัน ข้อกำหนดของเราจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ดังนั้นรถยนต์1รูปแทน10คัน รถยนต์รูปที่2ก็10คัน รูปที่3ก็10คัน ถ้า10คันนะคะ เรานับทั้งหมด10ครั้ง ดังนั้นเราจะได้รูปรถยนต์ทั้งหมดเท่าไหร่คะนักเรียน ช่วยครูตอบหน่อยค่ะ เราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ100ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็เลยสรุปว่าแผนภูมินี้มีจำนวนรถยนต์ทั้งหมด100คัน ยากไหมคะ ถ้านักเรียนอยากให้เข้าใจมากขึ้น เราไปดูตัวอย่างกันได้เลย มาดูตัวอย่างกันเลย แผนภูมินี้นะคะ ชื่อว่าแผนภูมิแสดงจำนวนผลไม้ชนิดต่างๆ สรุปว่าแผนภูมินี้มีผลไม้ทั้งหมดกี่ชนิดคะ ถ้าเราดูจากแผนภูมิจะมีทั้งหมด 5 ชนิดนั่นเองค่ะ สิ่งสำคัญที่ครูอยากให้พวกเราดูนะคะ ก็คือข้างล่างข้อกำหนดของรูปนะคะ ข้อกำหนดบอกว่า ให้รูปผลไม้1รูป แทนจำนวนผลไม้ทั้งหมด1ผล สรุปว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราแค่นับเพิ่มครั้งละ1นั่นเองค่ะ 1 2 3 4 5 6 สรุปว่าส้มมีทั้งหมดกี่ผลคะนักเรียน 6 ผลใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย ต่อไปเรามานับจำนวนของแอปเปิลกันดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 แอปเปิลมีทั้งหมด 8 ผลใช่ไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ อ้าว ต่อไปตอบพร้อมกันค่ะ แตงโมมีทั้งหมดกี่ผลคะ 3 ผล ต่อไปแคนตาลูป แคนตาลูปมีทั้งหมดกี่ผลคะ 4 ผล สุดท้ายนะคะคือสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่มีทั้งหมดกี่ผลคะ 5 ผล ครูขอแนะนำพวกเราเลยนะคะว่า ไม่ว่านักเรียนจะทำแบบฝึกหัด หรือนักเรียนจะเรียน จะฝึกทำโจทย์จากไหนนะคะ ครูอยากให้พวกเราใช้ดินสอนะคะ เขียนนะคะ เมื่อนักเรียนนับเสร็จนักเรียนเขียนแผนภูมินี้ไว้ด้านบนได้เลยนะคะ เพราะว่าแผนภูมินี้ถ้าอยู่ในแนวตั้ง เราสามารถเขียนไว้ที่บนหัวของ ผลไม้หรือสิ่งของชนิดต่างๆได้นะคะ นักเรียนนับแล้วนักเรียนจะได้ไม่ลืม สามารถเขียนได้เลย จากนั้นเมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้ว นักเรียนสามารถตอบคำถามจากแผนภูมิได้ เช่น ครูถามว่าผลไม้ชนิดใดมีจำนวนมากที่สุด นักเรียนก็สามารถตอบอะไรคะ แอปเปิล ถ้าครูถามว่า ผลไม้ชนิดใดมีจำนวนน้อยที่สุด นักเรียนก็ตอบอะไรคะ แตงโม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ รูปแบบที่ครูสอนพวกเราอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือการอ่านแผนภูมิรูปภาพ ไม่ยากใช่ไหมคะ นั้นนักเรียนดูตัวอย่างที่2ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2เป็นแผนภูมิแสดงจำนวนนาฬิกาที่ขายได้ใน1สัปดาห์ ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ชื่อของแผนภูมิจะระบุไว้ตรงหัวแผนภูมิใช่ไหมคะ ต่อไป เราขายนาฬิกาเรามาดูว่ามีนาฬิกาทั้งหมดกี่ชนิด นักเรียนก็สำรวจได้เลย มีนาฬิกาทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ ต่อไปสิ่งสำคัญที่ครูบอกว่าขาดไม่ได้เลย นักเรียนต้องอ่านข้อกำหนดด้านล่างของแผนภูมิใช่ไหมคะว่า รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนนาฬิกาทั้งหมดกี่เรือน ข้อนี้นะคะ เราข้อกำหนดบอกว่าแทนนาฬิกาทั้งหมด 10 เรือน เอ๊ะ เหมือนที่ครูบอกไว้ข้างต้นหรือเปล่าคะว่าถ้าสิ่งของนั้นมีจำนวนมาก เราสามารถกำหนดว่ารูปหนึ่งรูปแทนนาฬิกาตามที่เรากำหนดได้เลยเหมือนข้อนี้ เช่น ข้อนี้นาฬิกาหนึ่งรูปแทนจำนวนนาฬิกาทั้งหมดเท่าไหร่คะ 10 เรือนนั่นเอง ดังนั้นเดี๋ยวพวกเรามาช่วยคุณครูนับนะคะว่านาฬิกาข้อมือ นาฬิกาปลุก นาฬิกาจับเวลา นาฬิกาตั้งโต๊ะ และนาฬิกาติดผนัง มีทั้งหมดกี่เรือน นักเรียนมาดูนะคะ นาฬิกาข้อมือ มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ ถ้าเรานับเพิ่มทีละ10นะคะ นักเรียนจะรู้เลยว่านาฬิกาข้อมือเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ70นั่นเองครูจะไปอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อไปนาฬิกาปลุกนะคะ นาฬิกาปลุกนักเรียนก็จะนับทีละ10 10 20 30 40 50 มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ50 เรือนถูกไหมคะ นักเรียนจะตอบ5เรือนไม่ได้นะ เพราะว่าเขากำหนดด้านล่างว่ารูป1รูปแทนจำนวนนาฬิกาทั้งหมด10เรือน ดังนั้นรูป1รูปเราจะนับทีละ10นะคะ ต่อไปนาฬิกาจับเวลา นาฬิกาจับเวลานะคะ เราก็นับ10 20 มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ20 เรือน ต่อไปนาฬิกาตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ40 เรือน ต่อไปสุดท้ายแล้วนาฬิกาติดผนังนะคะ มีทั้งหมด20 เรือน เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนไม่ใช้วิธีนับ เราสามารถใช้วิธีการคูณได้เลย เรานับจำนวนเสร็จนะคะ แล้วเราสามารถคูณด้วย10นะคะ นักเรียนก็จะหาวิธีได้เหมือนกันนะคะ ข้อนี้เมื่อเราหาข้อมูลได้แล้ว จากนั้นนักเรียนสามารถตอบคำถามได้แล้วเหมือนกันนะคะ ก็คือถ้าครูถามว่านาฬิกาชนิดใดที่นักเรียน ที่ขายได้ใน1สัปดาห์มากที่สุด นักเรียนก็จะตอบนาฬิกาใดคะ มากที่สุดก็คือ นักเรียนก็ไปดูจำนวนตัวเลขที่มากที่สุดก็คือ70ถูกไหมคะ เราก็ตอบว่านาฬิกาข้อมือ ถ้าครูถามว่านาฬิกาชนิดใดขายได้จำนวนเท่ากัน เท่ากันนักเรียนก็มาดูนะคะว่าตัวเลขที่เท่ากันคือนาฬิกาจับเวลาและนาฬิกาติดผนัง นักเรียนสามารถตอบได้เลย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การอ่านแผนภูมิรูปภาพ ครูบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ เราไปดูตัวอย่างที่3กันได้เลยค่ะ ตัวอย่างที่3นะคะ เป็นแผนภูมิรูปภาพเหมือนกัน ชื่อของแผนภูมินะคะก็คือจำนวนเสื้อที่ขายได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เราก็มาดูว่าวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี และวันศุกร์ เราจะขายเสื้อได้ทั้งหมดกี่ตัว แต่ก่อนอื่นนักเรียนต้องอย่าลืมข้อกำหนดด้านล่างใช่ไหมคะ ที่ครูเคยสอนว่า รูปเสื้อ1รูปแทนจำนวน เสื้อกี่ตัวคะ แทนจำนวนเสื้อ 20 ตัวนั่นเอง โอ้ เพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะ แต่นักเรียนลืมสังเกตอะไรไหมคะว่ามันมีเสื้อที่แปลกอยู่ตัวหนึ่ง ก็คือเสื้อตัวนี้ใช่ไหมคะ ในวันพฤหัส เอ๊ะ ทำไมมันมีอยู่ครึ่งตัวคะ ถ้าครึ่งตัวแบบนี้ สรุปว่าครึ่งของ 20 ถูกไหมคะ ครึ่งของ 20 ก็คือเท่าไหร่คะ 10 นั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาช่วยคุณครูนับเสื้อกันดีกว่าว่าวันจันทร์เราขายเสื้อได้ทั้งหมดกี่ตัว เรานับเพิ่มทีละเท่าไหร่คะ ทีละ 20 ถ้านักเรียนไม่ถนัดการนับเพิ่ม นักเรียนสามารถคูณได้เลยก็คือ วันจันทร์นักเรียนก็ตั้งเลขเลยค่ะ 20 คูณด้วยเท่าไหร่คะ 4 รูปใช่ไหมคะ ก็คือเอา 20 คูณ 4 20 คูณ 4 ได้เท่าไหร่คะลูก ได้ทั้งหมด 80 นั่นเอง ดังนั้นวันจันทร์ขายเสื้อได้ 80 ตัว ถูกไหมคะ ต่อไปวันอังคาร วันอังคารเราก็นับเพิ่มก็ได้ ครั้งละ 20 หรือนักเรียนจะใช้วิธีการคูณเหมือนครูก็ได้นะคะ ดังนั้นครูนับเพิ่ม 20 บวก 20 กลายเป็นเท่าไหร่คะ 40 นี่วันอังคารขายได้ 40 ตัว ต่อไปวันพุธ วันพุธนะคะ เรามาดูนะคะว่าวันพุธขายได้กี่ตัว 20 40 แล้วเท่าไหร่คะ 60 นั่นเอง ต่อไป วันพุธขายได้ 60 ตัวนะคะ เรามาดูวันพฤหัส วันพฤหัสเนี่ย มีอยู่ครึ่งตัวใช่ไหมคะ ตัวแรกเรานับเป็นเท่าไหร่คะ 20 ตัวที่ 2 เราก็นับเท่าไหร่คะ 20 ตัวที่ 3 เราก็นับทีละเท่าไหร่คะ 20 ต่อไป พอเราเห็นครึ่งตัวปุ๊บ ครึ่งของ 20 ก็คือ 10 ถูกไหมคะ ดังนั้นวันพฤหัสบดี เราจะขายเสื้อได้ทั้งหมดกี่ตัวคะ 70 ตัวนั่นเอง ต่อไปวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ก็เหมือนเดิม เราก็จะนับเพิ่มครั้งละ 20 ครั้งละ 20 ถูกไหมคะ แล้วก็ 20 นะคะ แล้วก็นักเรียนดูนะ ครูจะเขียนให้ ครูเขียนไม่สวยนะคะ เพราะว่าครูใช้เมาส์ในการเขียน 20 นะคะ 20 ก็คือถ้านักเรียนจะเขียนก็คือ 20 คูณกับอะไรคะ มีกี่ตัว มี 5 ตัว 20 คูณ 5 นะคะ วันศุกร์ก็จะได้เท่ากับ 5 คูณ 0 ได้ 0 ถูกไหมคะ ต่อไป 5 คูณ 2 นักเรียนต้องฝึกท่องสูตรคูณด้วยนะคะ ในช่วงปิดเทอมนะ 5 คูณ 2 ได้ 10 นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยว่า วันศุกร์นะคะ มีทั้งหมดกี่ตัวคะ 100 ตัว เป็นไงคะ ไม่ยากเลย นี่คือวิธีการอ่านแผนภูมิรูปภาพ ซึ่งถ้านักเรียนอ่านแผนภูมิรูปภาพเป็น นักเรียนก็จะสามารถตอบคำถามที่ครูถามได้ เช่น ครูถามว่า วันอะไรเอ่ยที่ขายเสื้อได้มากที่สุด นักเรียนต้องตอบวันไหนคะ มีวันจันทร์80 ตัว วันอังคาร 40 ตัว วันพุธ 60 ตัว วันพฤหัสบดี 70 ตัว วันศุกร์ 100 ตัว เราก็ตอบวันที่มากที่สุดนะคะ ก็คือวันศุกร์นั่นเองค่ะ ต่อไปครูถามอีกว่า วันใดขายเสื้อได้น้อยที่สุด นักเรียนก็สามารถดูจำนวนตัวเลขที่น้อยที่สุดถูกไหมคะ ก็คือวันอะไรคะ วันอังคาร ถ้าครูถามวันนักเรียนต้องตอบวันนะคะ ถ้าครูถามจำนวนนักเรียนก็ต้องตอบเป็นจำนวน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าไม่ยากนะคะ เดี๋ยวครูจะฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนนักเรียนจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ครูก็ขอสรุปก่อนเลยว่าแผนภูมิรูปภาพคืออะไร ก็คือการใช้รูปภาพนะคะ แสดงจำนวนหรือปริมาณของสิ่งต่างๆ รูปภาพที่แทนนะคะ สิ่งเดียวกันจะต้องเป็นรูปภาพที่เหมือนกัน และมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ โดยกำหนดรูปภาพ1รูปนะคะ จะแทนจำนวนของจริงจำนวนเท่าใดตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ ซึ่งจะสามารถแสดงจำนวนรูปภาพที่มีลักษณะในแนวนอนนะคะ หรือแนวตั้งก็ได้นะคะ เหมือนตัวอย่างที่ครูยกเมื่อข้อที่ 1 2 3 นะคะ มีทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะ ครูขอฝากก็คือนักเรียนอย่าลืมนะคะ นักเรียนอย่าลืมข้อกำหนดด้านล่างนะคะ การอ่านแผนภูมิสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ นักเรียนต้องอ่านข้อกำหนดด้านล่างแผนภูมิว่า รูปหนึ่งรูปนะคะ เขาแทนจำนวนจริงเท่าไหร่นะคะ นักเรียนแล้วนักเรียนก็กลับไปอ่านแผนภูมินะคะ แล้วก็นับจำนวน เมื่อนับเสร็จนะคะ ครูอยากให้พวกเราเขียนจำนวนระบุไว้ทุกครั้งที่นักเรียนนับนะคะ สิ่งของอะไรก็แล้วแต่ นักเรียนจะได้ไม่ลืมนะคะ เวลานักเรียนตอบคำถามสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเรื่องแผนภูมิรูปภาพไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ เรียนอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวพวกเราไปทำแบบฝึกหัดกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ